ฟอง
แหมหูเร็วเหลือเกิน
<laughs>
โอ้ยพี่ชอบมากเลยนะเพลงนี้เป็นหนึ่งในเพลงที่พี่ชอบพี่ไม่เคยฟังเพลงนี้นะพอแจ๊สเอามาร้องเนี่ยพี่ถึงรู้ว่าเฮ้ยเพลงใครพี่ถึงถามว่าเพลงใครโอ้ไททศมิตร
โอ้โห มันดีมาก ใช่พี่นุ้ยเพราะว่าใน
จ่าย
ในยุคที่มันมี เพลงที่ความรู้สึกผมนะเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกบันเทิงเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกว่าไม่คิดอะไรมากคือเพลงรัก
อืม
แต่เพลงที่ฟังแล้วทำให้ใจคือฮึกเหิมเนี่ยคือเพลงเพื่อชีวิต
อืม
เดี๋ยวนี้เพลงเพื่อชีวิตน้อยนะพี่สังเกตไหม
ก็นอกจากพี่แอดแล้วเนี่ยนะที่แบบยืนหนึ่งแล้วนะ
ครับ
ก็ยังไม่เห็นนะ
ยังมีเด็ก วัยรุ่นอีกหลายๆกลุ่มนะพี่ที่เขียนเพลงเพื่อชีวิตไททศมิตรก็มีเหมือนกันแล้วก็จะมี วงอ่า หลาน หลานยายเอิบอะไรเงี้ยมีอีกหลายวงเลยพี่นุ้ย
แต่ไททศมิตรน่ะจะฉีกจาก จากเพื่อชีวิต ไปเหมือนกันนะ
ใช่ใช่พี่แต่ว่าเขา
แม้กระทั่งดนตรีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถูกแต่ได้เขาเขาเขาได้
ถูกป่ะ ถ้าพี่แอดเนี่ยก็จังหวะป๊อกป๊อก
สามชา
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 แต่ไททศมิตรก็อีกแบบหนึ่ง
ใช่เพราะเขาต้องรวมรวมยุคร่วมสมัยพี่
เหมือนดึงคนมาฟัง
ใช่ใช่
อย่างนั้นนะนะหลังจากไททศมิตรแล้วจะมีใคร
ใช่พี่ อ่าก็มีเป็นฟองไม่มีฟองนะครับ
แก้วอาจจะไม่สวยนะน้องรัก
ครับ
แต่ว่าโอเคได้
ก็หลังจากไททศมิตรไททศมิตรก็จะมีแจ๊สรันทดชีวิต ครับผมกลับแล้วก็ไม่มีใครคุยกับผมด้วยตอนนี้
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
อ่าเชิญใครมา อ๋อ
กดผิด กูจะกดตัวนี้
โอ้โหคนดูสองพันกว่าเลยนะ เยอะมากขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมนะฮะ ไม่ใช่กูเล่นไปแล้วไอ้จากไอ้เหี้ย ไม่น่าจะมีแน่หรือว่ามี อ๋อมีนี่พี่นุ้ยกดอยู่เมื่อกี้ โอเค โอเค
จะร้องยัง
ฮะ
เพลงนี้
เอาถูกมันแชะแชะแชะมาขนาดพี่นุ้ย
ให้เตรียมตัว
ฮะ
ล้างคอก่อน
อ่ะได้ได้โอเค
ชนแก้วพี่
เขาบอกว่าคอแข็งเหล้าขาว คอ
คอยาว
เหล้านอก
คอกระจอก
กินไวน์
คอสบาย
กินโค้ก
คอสกปรก
ไปล้าง ว่า
ลันมุกไอ้สัตว์เนี่ย
<laughs> มันเล่นเยอะแล้วไงแขกจับทางได้หมดแล้วอะ โอเคครับ
แจ๊ดก็เคยร้องเพลงพี่ยังโอม
ใช่
เขาเป็นน้องนะ
โอมเขาเป็นรุ่นน้องเขาน่ารักอยู่แล้ว ฟัก ไม่มีอะไรนอกจากเงินเธอจะชอบไหมนะ
อันนี้ ต้องบอกว่าเฮ้ยยังโอมนี่ก็ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะ
เก่งๆครับ
ที่เก่งมากๆเลยนะ โธ่ ไม่มีดนตรี
อ่า
บ้าบอ หลวงพ่อเงินบ้าเลยไป auto-tune เพลงพระไอ้จักรมึงก็ฟังมั่วซั่วเนี่ยหิวข้าวแล้วเป็นอย่างงี้มึงอะ
<laughs> ได้พี่นุ้ยเดี๋ยวผมชี้ก่อนพี่นุ้ยลองสักเพลงอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกลับมาแป๊บเดียว
ได้เลยได้เลยน้องรักขอบคุณมากน้องรักขอบคุณมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนว่า เมื่อกี้อาจจะผิดเนื้อผิดอะไรไปบ้างเพราะว่าเราไม่ได้ค่อยได้ร้องบ่อยแต่ว่าน้อง อย่างโอมเขาชื่ออย่างโอมเลยเหรอ
เขาชื่อโอมแต่ผมไม่แน่ใจจริงๆว่าโอมเขาไม่เคยได้ถามน้องนะจริงๆน้องโอมมันชื่อจริงๆอะไรนะ
เขาน่ารักนะ
เป็นเด็กน่ารักคน
ตัวจริงน่ารักมากนะเขา
น่ารักมากเขาชอบดู
สู้ชีวิตมากนะ
แล้วพวกเขาแก๊งเขานะเขาก็ชอบดูพวกเรานะพี่เหมือนตอนเขามาบริษัทหาพี่จำได้ไหมล่ะ
เออ แล้วดูตลกคาเฟ่อย่างพวกเรานะ
ใช่พี่
เออเขาน่ารักมากเลยแล้วเขาก็สู้ชีวิตมากเลยอ่ะ
น่ารักมาก โอ้
อืม
แล้วยิ่งช่วงนี้นะ แบบคนอื่นยังหางานนะช่วงนี้น้องพวกกลุ่มน้องๆเขาอะพวกแก๊ง
เขามีงานตลอด
Already Dead อะแก๊งเขาอะ โอ้โหช่วงนี้ออกจากบ้านกันทุกวันเลยนะพี่คุณภาพคนเรามันวัดกันได้ช่วงนี้ออกจากบ้านทุกวัน
ไปทำงานเนี่ยนะ
หาที่ดูกัญชา ถูกกฎหมายแล้วไงพวกมันก็อัดอั้นกันมานาน
อิสระและไอสัตว์ล่าเริงและกากันละ
ใช่ไม่จริงๆแล้วมันก็ก็ก็ถือว่าเป็นดีแต่ข้อเสียมันก็มีก็ต้องดูกันด้วยนะไม่ใช่ว่าจะไป ผีผามอะไรกันนะฮะ
เอ้ยกัญชามันเป็นสมุนไพรมันไม่ใช่พวกไอ้ที่ไปใช้สารเคมี
ใช่ครับ อ่า
เมาแล้วก็ไปปาดคอปีนเสาไฟฟ้า
อ่า ใช่
จี้ตัวประกันเมากัญชานี่ก็ยิ้ม
ถูกต้อง ยิ้มอย่างเดียว
คิดถึงพี่เบิร์ดเลย
ใช่
คิดถึงพี่เบิร์ดเลย
โอ้ป่านนี้คงเดินจุ้ยสบายเลยนะ
บนสวรรค์
<laughs>
นะดูดรถ
เขา
แล้วพี่คอมก็เดินมาด่าพอได้แล้วไอ้สัตว์
น่า
อะไรเงี้ยนะ
ใช่แล้วพี่ไปปูให้
อย่างสิไอ้เหี้ย ไปเยี่ยวไปไอ้สัตว์ไป
<laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บเดียว
ไปไปไปเหี้ยไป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  ปูให้พ่อมึงไอ้สัตว์ เหี้ยอยู่ๆให้กูไปปูไอ้สัตว์ นู้นให้ใครก็อยู่ตรงนั้นนะไปปูก่อนเหี้ย
เป็นเหี้ยอะไรอะสัตว์
โอ้โหก้าวร้าวมากเลยอะ
กูเก้าสิบเก้าด้วย
มึงอย่า auto-tune
แม่งโอ้ มึงพูดแบบนี้ได้ยังไง มาว่ากูเดียวปาเตะปากให้ลงไปก่อกับพื้นเลยเออ
กูว่าที่พี่หนุ่ยเนี่ยให้กลับเนี่ยเพราะว่ารำคาญ auto-tune มึงแน่เลยกูว่า อีดอกแล้วเขากำลังร้องเพลงดีๆอยู่ดีมา auto-tune